แวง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 
สวัสดีครับ พบกับผมรถพญาผึ้งนะครับ วันนี้ผมก็มากับเพื่อนเด่นนะครับ
ครับผมสวัสดีครับจากช่องคนแบกเป้ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทุกๆท่านครับ นะ
วันนี้เราก็จะมานอนห้าง
ใช่มามานอนในห้างของผมที่ผมได้สร้างไว้นะครับทุกคนครับนะแล้วก็ตอนนี้ตะวันเนี่ยตกดินแล้วนะเราต้องรีบแล้วนะครับทุกคนครับนะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นห้างได้เลยนะครับ เพราะตะวันตกดิน
นะ
โอเคครับผม
นะ ครับผมไป ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไม่มีบันไดซะแล้วทีนี้
เดี๋ยวฝึกตรงนี้ ครับฝึกตรงนี้ มันระแวงแวงแวงนี่ก็โอ้โห มันร้องไปเรื่อยอ่ะ
ลองไปเลยนะ
เออ แวงแวงแวง ร้องแบบไม่เกรงอกเกรงใจคนหล่อเลย
ไม่เกรงใจ ตายแล้วไม่เกรงใจคนรอด พูดเอ่ออายฟ้าดินมันเนี่ย แล้วเราจะแขวนกระเป๋าไว้ตรงไหนดีอ๋อมีเชือกมาแต่เราไม่ได้มีมาเดี๋ยวเราน่าจะต้องแกะ
อ่ะ
วางไว้นี่กันเดี๋ยวผูกเปกันนะ
<laughs> จ้า แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกสบายเลยนะจ๊ะ
แขวนไว้ตรงนี้เราผูกเปตรงนี้ละมันจะแกว่งโดนละเออเออจะโดนเราไหมล่ะ
ได้ได้ได้ แวงแวงอยู่นั่นแหละ มันแวงอย่างเดียวเลย มันจะแวงไปไหน แวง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  ใช่ไหม
เด็กแว้นเด็กแว้น
อืม
แว้นตลอดทั้ง ทั้งเย็นนะ
ทั้งวันนะ เดี๋ยวว่าแต่ทั้งเย็นเลย แว้นแทนที่จะอกเกรงอกเกรงใจคนหล่อนะแต่ไม่
โอ้รู้สึกนอนบนต้นไม้สูงแบบนี้ห้างสูงแบบนี้ก็ปลอดภัยดีนะ
อืม
เดินป่านี่ต้องนอนไว้สูงๆนี้ใช่ไหม
ใช่ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
อืม
ไม่งั้นเนี่ย ถ้าจุดไหนที่มีเสือเนี่ย
โอ้โห พูดพูดอย่างนี้
พูดปลอบใจตัวเอง
<laughs> ตกลงมันมันรู้สึกดีหรือว่ามันรู้สึกแย่ขึ้น
มัน
ฮะ
รู้สึกแบบว่ายังไงไม่รู้อะ ใช่ไหม
อืม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ผูกเปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
อ่าผมจะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็อยู่บนห้างนั่นแหละครับ เพื่อนผมก็อยู่ด้านนี้
อยู่นี่ ฝั่งนี้นะครับผม
ก็ อ่าแน่ใจแล้วว่าผูกเปแน่นแล้ว <laughs> ไม่ไม่เหมือนเที่ยวที่แล้วนะ
นะ โบ๊ะโอ้โห
<laughs> เที่ยวที่อืม
คราวที่แล้วเนี่ยดีนะมันมันมีมันมีห้างรองรับไว้ไม่งั้นเนี่ยอ่า
ยัง อ่า อ่าล่วงไปถึงข้างล่างแน่นอนนะกันนะ
ไปถึงโรงพยาบาลเออปอติ๊กตึงมารับมารับได้เลย
โอเคครับถ้างั้นพวกผมก็ขอพัก ก่อนนะครับผม
อืม ครับ บาย
รู้สึกหิวไหม
ฮะ
รู้สึกหิวไหม
อยู่ไม่พอหนูหูไอ้พวกนี้แว่งแว่งด้วย แว่งอยู่นั่นเลย
เออเรารู้สึกว่าเราหิวแล้วอะ
อ่ะ กินของว่างก่อน
อืม อะไรกินไหน เออเราก็เอาขนมมากินอ่ะ
อ่า
เหมือนกันนะ
ขนมอัดแห้งรสช็อกโกแลต
อีกแล้ว อ๋อ
อ่า
อร่อยนะอันนี้อร่อยนะ
กินช็อกแห้งนะครับนะเอาไหม
เอา
เอาแบ่งให้
โอเคครับผม
เพราะว่าเอามาเนี่ยเยอะเลย
อืมอร่อยนะเที่ยวที่แล้วก็กินอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอาหารที่แบบว่ากินแท่งเดียวสองแท่งก็อิ่มละ
อืม
อ่าช็อกโกแลตมีน้ำดื่ม
น้ำดื่มนะ
นะครับ
ไม่เอาไหม เราก็เอามา แบ่งกันอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไร แค่นี้แค่นี้ก็อิ่มแล้วเออ
เออ โอเคถ้างั้นนี่เก็บไว้รอบดึกแล้วกัน
เออ เอาดึก
เราต้องเก็บไว้รอบดึก
โอ้โหลมพัดเย็นสบายเลยนะเนี่ย
อืม
ฮะ
ใช่ เอาก็
ลมพัดเย็นโอ้โหแทนที่จะผ่อนคลายนะ
อืม
แต่มันเสียสมาธิตรงที่ไอ้แว่งแว่งนั่นแหละมัน
โอ้แต่ว่า
ไม่อยากจะมีเรื่องกับเราอ่ะ
อืมพอพระอาทิตย์ตกไปแล้ว ท้องฟ้าสีสวยนะ
อืมสีสวยแบบอืม
อืม ดูเป็น ไอ้นี่เลย
อืมแบบ แบบส้มๆอ่ะยังไงไม่รู้อ่ะ
อืม เราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะอธิบายไม่ถูก
บอกไม่ถูก ค่อนข้างอธิบายยาก
พวกธรรมชาติเนี่ยเราอธิบายยากมากเลยบางทีมันก็อืมเอ่อ
อืม
ไม่ไม่เหมือนวันต่อวันนี่ภาพไม่เหมือนกันนะ
อืม
อ่าโอเคครับ โอ้โห
แวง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 
อืม อร่อยนะ
อืม แวงแวงแวง
อืม
อืม บรรยากาศดีมาก
เราเข้ามาไกลขนาดนี้น่าจะมีกระรอกนะ กระรอกหรือว่าสัตว์ใหญ่ๆสัตว์
มีมี
อะไรแบบเนี้ย
มีเก้งอยู่ หลายตัวเลยตรงเนี้ย
มีไหม
เวลามันดื้อดื้อดื้อเนี่ยนะ มันจะร้อง
อืม ที่หลัง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้พักผ่อนเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็กินอาหารว่าง
อืม
เสร็จแล้ว คาดว่าเราจะทำอะไรต่อ
ก็เดี๋ยวรอฟังเสียงไอ้เว้งแว้งนี้ให้ให้ก่อนนะ ตอนนี้ผมต้องบอกได้เลยนะครับว่า
<laughs>
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มแล้วนะ
เห็นไหมกล้องเห็นไหม
หนึ่งทุ่มเห็นปะเปล่าไม่รู้ไหม
น่าจะเห็นอยู่เนาะ
ไม่ใช่ หรือเปล่านะ อันนั่นแหละนะทุกคนก็เอาง่ายๆหนึ่งทุ่มแล้วนะไอ้คำว่าแว้ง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 นี่ก็คือไม่มีท่าทีที่จะหายเงียบเลยนะ
อืม ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นแมลงจำพวกอะไรก็ไม่รู้นะ
มันเลยจำพวกที่มันจะชอบร้องถึงฤดูของมันนะมันร้อง
อ๋อถ้างั้นมัน ช่วงนี้เป็นฤดูฤดูของมันแน่เลย
อืมฤดูของมันไงก็เลยร้องว่าแว้งแว้งแว้งตอนนี้หนึ่งทุ่มมันยังไม่หายเลยอ่ะ โอ้โห
<laughs>
คือ หนวกหูนะแว้งแว้งอ่ะเนาะ
หนูหูพูดถึงว่าเราก็หนูหูไหม
อืม หนวกหู
แต่ว่ามันเป็นเอ่อธรรมชาติของมันอยู่แล้วอืมเราก็ทำอะไรไม่ได้
มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วอ่ะอืม มันก็ปกติแล้วเอาเอาผิดไม่ได้ไม่ได้หรอกพวกนี้
ก็ร้องมันก็น่าจะร้องหาคู่หรือมั้งแบบเนี้ยนะ
อาจจะนะ
น่าจะร้องหาคู่หลังง่ายง่าย
ไงไงอยู่นั้นทั้งวันเลยไอ้
ๆโอเคครับทุกคนถ้าเกิดอ่า ไม่ผมจะ
พักผ่อนก่อนเนาะ
พักผ่อนแล้วก็ค่อยเจอกันอีกทีดึกๆเนาะ
ดึกดึกมืดมืดเลย
เพราะว่าอ่าเราก็จะพักกล้องด้วยเพราะว่ากล้องมันก็ร้อนแล้วก็เออ
ร้อนแล้ว <laughs> แบตก็เริ่มที่จะหมด
แบตอืมแบตผมมันเสื่อมไวนะไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
โอเคครับผมเจอกันดึกๆครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็อ่า ดึกมากแล้วนะครับ
อืม
พวกผมก็น่าจะต้องขอตัว
เข้านอน
เข้านอนก่อนเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ ใช่
ตั้งแต่เสียงอะไรนะตัวอะไรนะเงียบไป
แว่งแว่งไงไอตัวนั้นอ่ะ
<laughs> เงียบไปนี่ก็โล่งหูขึ้นมากเลยนะครับ
ลองหูเลยใช่
โอเคครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ
ดีมากแล้วก็
มืด
มือสนิทเลยเอา จะหันกล้องไปทางไหน
โอเค <laughs> เนี่ย
หันกล้องไปทางนู้นก็มีบรรยากาศนะ
บรรยากาศนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ
ดีมากเลย
โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดไม่มีอะไร หรือว่าถ้าเกิดมีอะไร เดี๋ยวพวกผมสองคนจะอัปเดตหรือว่า
เออ จะถ่ายให้ดู
ให้ดูนะครับเพราะว่า
เออ
ช่วงนี้ก็เราก็ต้องขอตัวนอนก่อน
นะ
ราตรีสวัสดิ์ครับผม
ครับผมกุดไนนะครับ
ครับ
เดินมาวะ
อืม อืม
ไม่ทันนอนเลย ใครวะ
เสียงเงียบเลย ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีก็เดินมา
ไม่รู้ว่าเป็นใครนะอยู่ๆมันก็เดินมาเลย
อืม
โอเค เอาเลยต่อดีกว่า
ได้
นอนต่อดีกว่า
โอเค เสียงอะไร
ใครวะ
ทุกคนครับ
ใครอะ
น่าจะเดินกลับมานะเมื่อกี้
มันเดินกลับมา
ใช่ไหม หายไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนแล้ว ใครวะ ใครอะ ใครอะ
พี่เดน
อะไร
เคยเจอไหม เคยมานอนห้างตรงนี้เคยเจอไหมคนเดินผ่าน
เห็นคนเดินผ่านแต่มันจะส่องไฟฉายนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย แต่นี่ไม่เคยเจอ เดินความไม่รู้แบบนี้นะ
ไหนนะ ไม่น่ากลับมาแล้วนะทุกคน เนาะเพื่อน
มันเดินไปนู่น มันกลับมา หรือไม่มีอะไรแล้ว
ไม่น่ามีแล้ว
แต่ดูไม่ได้ว่ามันกลับมาหรือเปล่า เดี๋ยวดูไม่ได้ว่ามันกลับมาหรือเปล่า
โอเคได้ ไหนลองปิดไฟแล้วก็ลองดู ว่าจะกลับมาไหม
ปิดไฟ ทุกคนครับก็ตอนนี้ รู้สึกว่ามันน่าจะไม่กลับมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะนอนต่อดีกว่านะครับ นะ เหมือนกับว่าเราถูกรบกวนนะตอนนี้ ใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราพบกันพรุ่งนี้นะครับ
โอเคครับผม สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อ่าน่าจะประมาณหกโมง
อืม
หน่อยๆนะ
มองเนี่ยนะ
โอเคครับอ่าผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเช้านี้ก็ เมื่อคืน ผมจะเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังนะครับ
อืม
เมื่อคืนนี้เราสองคนได้เจอ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ไม่รู้ฮะ
อืมไม่แน่ไม่แน่ใจ นะเดินผ่านใต้ห้างนะครับ อ่ะแหละแล้วก็ส่องนะเราส่องนะแต่เราไม่ไม่ทักไม่ถามนะเพราะว่า
ใช่ครับ
ถ้าถามเนี่ยเราลงไปทำไม่ดีกว่าหรอแบบนั้นดีกว่านะครับนะเราไม่ถามนะครับทุกคนครับนะแล้วก็
ใช่ครับ ปล่อยให้เขาเดินไปนะ
เออเดี๋ยวเราให้คำเดินไปนะจริงๆแล้วตอนแรกเราไม่รู้หรอกว่ามันเสียงเสียงอะไรพอส่องลงไปเท่านั้นแหละคือต้องพูดคำว่าใครอะนะต้องพูดกระซิบกันนะครับไม่กล้าถามนะ
อืม
เพราะว่า
ที่แรกน่าจะมาแค่เสียงยังเฉยๆนะ
เออตอนแรกมันมีเสียงคือแบบตอนแรกคือไม่ได้คือตอนแรกมันก็คิดว่าเป็นสัตว์ป่านี่แหละลงมาอาจจะใช่
อืม
สัตว์สัตว์ป่าที่ไหนได้เจอแบบเจอคนหรือว่าอาจจะมากกว่าคนนะครับทุกคนครับนะ
ครับทุกคน
ดังนั้นแล้วถ้าเจอแบบนี้เนี่ยเราอย่าลงไปทักนะเพราะว่าถ้าเราอยู่ห้างเนี่ยความปลอดภัยก็ มีอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าเราลงไปถามข้างล่างเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยจะลดลงในความอันตรายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแบบโอ้โหห้าสิบเท่าเลยนะครับทุกคนครับ
ครับทุกคนก็
อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเข้าป่าก็เวลาเจออะไรเหตุการณ์แบบนี้ก็อย่าทักหรือว่าอย่าลงไปคุยด้วยนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้เจตจำนงหรือว่าเออเออเขาอยากจะทำอะไรนะครับ ทางที่ดีอย่าทักอย่าลงไปคุย ถ้าเกิดเขาเรียกหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ พูดคุยบนต้นไม้ได้ครับ แต่ว่าห้ามลงไปนะ
อืมเพราะว่าถ้าอืมถ้าลงไปแล้วมันอันตราย
อันตราย ครับผมอ่า เอ่อตอนเช้านี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมสองคนนี้ก็น่าจะต้องเก็บข้าวของแล้วก็
เดินทางกลับบ้าน
เดินทางกลับบ้านนะครับ แล้วก็ระหว่างเดินทางกลับบ้านเดี๋ยวผมจะเก็บ อ่าภาพบรรยากาศตรงที่ว่า ผมมากับเพื่อนนะครับ ตรงห้าง
แคมป์ในบริเวณของเรา
ครับผมตรงแคมป์หรือว่าห้างที่เรา
อืมอยู่
มาตรงนี้นี่ห้างอะไรนะเราเรียกว่าห้าง
อืม ก็ห้างห้างนี่แหละ
อ๋อโอเคครับน่าจะห้างเพราะเราไม่ได้น่าจะยังไม่ได้ตั้งชื่อห้างนะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับทุกคน อ่าอ่าก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม
โอเคครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับบ๊ายบายครับ
บ บ๊ายบายครับ
เอาเด็ดอีก ได้
เอาโยนลงไปเก็บข้างล่างอ่ะ
อืม จะยืนลงไปเลยเพราะว่ามัน นับไม่ได้
รวดเร็วกว่านะ ทำข้างล่างมัน มีแบบ ถนัดกว่านะ
ลงไปก่อนนะ
โอเคโอเคจะตามไป
เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับ